มันมีเพลงแล้วจะไปเฮ็ดยังไง บ่เปิดเพลงเสียนำ เอาคือแจ้งดีแท้ ที่ยิ้มเป็นแถวว่างว่ะ
ก็ยิ้มแล้วเนาะ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาในหน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หง ทรงกูเปียกทรงกูเปียกทรงกูเปียก ผ้าสลงไหมพี่น้อง ผ้าสลงไหมเด้อนี่เด้อ ราคาพันกว่าบาทกูเด้อนี่
โอ้จะลงใหม่ก็สองพันหรือ
โอ้บ่แม่นเชฟถ้อยว่าสองพันก็สัก สองพันกว่าบาทนี่